ำยานางใส่ข้าวเบื่ออยู่บ่นี่นะ
ใส่
ป๊าดโถใส่ปลาแดกเรียบร้อยคุณ ลวกปลาแดกใส่ กำลังจะทำการแกงผักกูดนะคะพี่น้อง โอ้ยตอนมกพริก เอาเอากระซ้อนลืมอีกแล้วเนาะกูนี่เนาะลืมอีกแล้วกระซ้อน ปะทินเอ้ยไปสิบเทือเศร้าเทือลืม ลืมกระซ้อน ท่านบ่ได้ใส่นะบ่ได้คู่มือ นี่เด้อพี่น้องผักกูด
น้ำน้อยบ่ยายถ้าน้ำน้อยก็ใส่อีกตัว
แม่น
น้ำน้อยอย่าง
เขาเบื่อหลายหรือเปล่า
บ่น้ำน้อย ยายอย่าพาใส่กับข้าวปู
ใส่พอแห้ง
บอก มันคือบอกเดี๋ยวมันมีคนเขาซื้อเอาให้ บ่ได้ต้องให้ผักกูดสักก่อนให้ผักกูดหยวบสักก่อนจะใส่ไหม
เราใส่เรียบร้อยอืม
น้ำมันน้อย
โอ้ยใส่น้ำอีกที่เนาะ
อืม
น้ำยานางคือเขียวคักแท้
เฮ้ยยองเอามากิน น้ำมันน้อย
อืม ผักกูดก็คักคักแท้
ผักกูดหาบสักก่อน
อืม
สดก่อนต้นนึง
ทอดอยู่ป่านะ
บ่ถอดก็ได้เอ็มมีกี้ก็ต้มกระดูกหมูกระดูกนิ้วอยู่ที่ทอดก็ได้ถอดกี้ก็เอาเยอะเอาเนาะ
อืม มื้ออื่นยังทอดบ่
อืม เอาบ่ เอาอีกน้อยหนึ่ง
อืม ยังแคนอยู่ค่อยมา เก็บแล้วไผตู้นะ
แค่สุดบึกเลย
ลงพร้อมกันแล้วมันจะสิป๋อง
โอ้ อืม แซ่บแน่นอน ให้มันยุบจะได้ยืงท้องได้ <laughs> ใส่แล้วผงชูรสนะ
ได้แล้วซิมดูกัน
หมดละ มันละเขาหนังมันละโก
ยืงท้องนะเนาะ
อืมมันนั่นละเขาเหนือเขาหนัง อย่านั่งแล้วละนั่งเขาเบื่อกันแล้วละซุกเว้ย
ให้ข้าวเบื่อสุก คั่วข้าวเบื่อก่อนแล้วล่ะว่าทีแรกนะอืมข้าวเบื่อสุกแล้ว
ต้องไปซุกครับ
อืมร้อน กำลังยุบ นัวแล้วบ่ ถ้ามานัวแล้วใส่ปลาแดกอีก
โอ้ยจะแต่ตองเด้อแกงแล่นๆแล่นๆเนาะ
เอาก็เอาอันนี้ตักเอาจิเอาเด้อเจ๊
เจ้าคือเอาน้ำมันดิ
เอาโซเอาจองจิกเอา โอ้ยของแท้เนาะเจ้าก็ได้ รุ่นนะ รุ่นบ่มีกระซ้อนพี่น้องเอ้ย ไปยามใดลืมยามนั้น
อืม
อืมซิมได้แล้ว ไหนซิมสิ ฟดออกๆเลย
โอเคเขาเรียกว่าได้ตัวนี้
ผักอีตูแบบว่าใส่ลงมานำแล้ว
อืม เดี๋ยวเห็นเห็นได้
เฮาคือบ่นัว
เดี๋ยวไปซีมนะจ๊ะ
ผักกูดกับไอ้ตูนั่นไอ้ตู สุกพร้อมกันแล้วก็ผักกูดพอดีเลย
เป็นอะไร ขาดเนาะ ขาดนัว
เอาคือคืออันนั้นวะ อืม
เกลือจังหน่อยวะ
กำลังมาอยู่ดี
อืมใส่เกลือนิดๆปลาแดกอีกนี่ คนมักนัวเฮ็ดได้แหละ <laughs> เป็นอะไรปลาถินบาดนี่ นัวอำลำ เออละแม่ ยังบ่เอออยู่
เก็บไม่สุกอะ เอาแอมบาดเนี่ย
<laughs> ซิม
ซีมบาดเนี่ยเกลือก็ลงไปแล้ว ผู้หนึ่งกินเข้มผู้หนึ่งกินจาง
อื้อหือ
พอบอก
โน
พอแล้วบอก
โน
พอแล้วเนาะ
พอ
พอแล้วปิดแก๊สแล้วได้
ปิดเลยจ้ะได้การแล้ว